ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น 18:30 น. 6 โมงกว่า ครับโอ้ฝนจะตกครับ ตอนนี้ฝนจะตก ปล่อยๆแล้วล่ะ ปล่อยๆแล้ว ตกแล้ว เราจะไปหากับข้าวซะหน่อยช่วงเย็น โอ้ฝนก็กำลังจะมาพอดีเลย จะเปียกไหมเนาะ ครับช่วงเย็นของรามคำแหง ครับ บรรยากาศช่วงเย็น ฝนเริ่มปรอยเริ่มปรอยเริ่มปรอย อย่าเพิ่งตกเด้อ ให้กลับมาก่อน ซื้อกับข้าวกลับมาก่อนเดี๋ยวเปียก ครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเย็นคนเลิกงาน เดินทางกลับกัน ครับบางส่วนก็อาจจะถึงที่พักแล้วบางส่วนก็ คงยังไม่ถึง นี่ถ้าเกิดว่าฝนตกเทลงมาเนี่ยรถก็จะติดเลยล่ะ ครับ ก็อย่าเพิ่งตก ให้คนเขากลับบ้านกลับช่องก่อน ซื้อกับข้าวกันก่อน ตกเวลาไหนก็ได้ในกรุงเทพเนี่ย เพราะไม่ได้ทำไร่ทำนา ครับไม่ได้อาศัยน้ำฝน ตกช่วงกลางคืนคนนอนจะได้เย็นๆสบาย เย็นๆนอนสบาย ช่วงกลางวันคนทำงานคนเดินทาง ก็ไม่เป็นผลดี ครับ มันร้อนอบอ้าวด้วยครับวันนี้ร้อนอบอ้าว ครับ นะครับคนก็เยอะอยู่ เพราะว่าจะไปหากับข้าวอะไรสักหน่อย ครับ ผมซื้อผักกัน ครับ ครับผม ใกล้ละ ใกล้จะถึงละ ก็จะไปดูซอย29ซื้อกับข้าวซอย29รามคำแหง29ซอยนี้กับข้าวจะเยอะ แล้วก็มีที่คือข้ามฝั่ง ข้ามสะพานหน้าบิ๊กซีไป ครับแต่วันนี้ไม่ไปหรอก วันนี้เข้าซอย29กันแล้วกัน โอเคครับทุกคนงั้นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็สวัสดีมีความสุขเดี๋ยวรีบๆก่อน เดี๋ยวฝนเทลงมา
สวยขึ้นนะเนี่ย
ครับ ฝนฟ้า โอเคเอามาซอย29แล้วแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ